ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทอง วัดพระปาง ที่ระลึกในการก่อสร้าง มณฑป ปี 2549 องค์นี้ขอที่ 200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟ้านอาจารโล อุดมสมพรนะคะ องค์นี้ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ หลังหลวงพ่อสมเด็จโตพรหมรังสี งานเลื่อนสมณศักดิ์ 59 สทสลองค์นี้ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่ 200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สวง10 ดีเศรษฐีพันล้าน วัดไผ่พัฒนานะคะ พี่จังหวัดศรีสะเกษองค์นี้นะคะ พี่ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อแคล้ว อายุมงคล 84 ปี ปี 51 หลังพระพุทธสีหิงนะคะ วัดดอนเมืององค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ขอบารมีหลวงปู่สุขจงคุ้มครองท่านและครอบครัว องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวอน วัดโพแก้วนพคุณนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน อายุ105ปี วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงพ่อดำ หลัง12นักษัตริย์นะคะองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระสมเด็จคะแนน หลังนางกวักนะคะองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระครูแป้น องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อแกล วัดส้มเสี้ยวนะคะพี่ปลอดภัย91องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมอายุ95ปีปี17วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย ปี61รวย97วัดตะโกจังหวัดอยุธยาองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อใบ วัดมะขาม รุ่นเจริญลาภอายุ 90 ปี ปี 35 องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดศรีจุฬาจังหวัดนครนายกนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อวัดมะขามเฒ่า หลัง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ พระ อุปัชฌาย์โอษฐ์ รุ่นฉลองวิหารองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระซุ้มกอ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงเนื้อดำรูปเหมือนหลวงพ่อ วัดทรายขาวนะคะ พี่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโล วัดบ้านนาหัวช้าง สกลนครนะคะ พี่ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำ รุ่น2ศิษย์ทอสร้างถวายปี 07 องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์อุโบสถ วัดคลองเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยา รุ่นซื้อที่ดินนะคะ พี่ปี63องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสี องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญฉลุนางกวัก แก้วแหวนเงินทอง เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญฉลองสมโภช700 ปีปี39จังหวัดเชียงใหม่นะคะพี่ พระธาตุดอยสุเทพองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านอาจารย์ทิม วัดช้างให้ ที่ระลึก แด่ พิอุปการะ งานเดือน 5ทุกปีนะคะ ปี09นะคะพี่ สถูปหลวงพ่อทวดองค์นี้ขอที่300นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ